โอ้ให้อะไรสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อะไรนะ นั่งอยู่ที่ Sushiro ไอสาขาเซนเฟสติวัลเชียงใหม่นั่นแหละ คือถามว่าทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปด้านบนก่อน อ่ะ นี่ มัน co คือวันนี้มันมีกิจกรรมที่ว่ามัน co เซตไอ้ร่วมกับ Honkai Star Rail เนาะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังเลย เนี่ย นี่ และทีนี้เนี่ยอ่ะ มันจะมีเซตไอเมนูอ่ะที่มันต้องสั่งตามนี้ เนี่ยไออะไรนะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูแผนกล้องนิ่งๆก่อน ก็คือมันต้องสั่งเนี้ยร้อยยี่สิบมันก็จะได้ที่เป็นสติกเกอร์ ปกติใช่ไหมแล้วก็ร้อยหนึ่งไอเซตด้านขวาเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเซตเนี่ยจะได้จิบิแต่ถ้าเกิดสั่งน้ำสองร้อยเนี่ย มันก็จะได้ที่เป็นแก้วแบบสุ่มก็คือตามนี้เนาะ แต่อันนี้เป็นของสัปดาห์ที่สองนะยังไม่เกี่ยวอ่ะ ส่วนไอ้ตรงนี้ที่กำลังถ่ายอยู่ก็คืออะไร เอ้ยนี่ไงเฮ้ยมีสายพันธุ์แบบซันเดย์ด้วยเดี๋ยวจะถ่ายก่อนถ่ายกันโอเค อ่ะ ทีนี้ไอ้ตรงนี้ก็คือ มันจะมีเซตที่แบบมันจะได้ลุ้นพวกเป็นเหมือนยังไงวะเหมือนพวกการ์ด light cone ตัวละครอ่ะ อ่ะก็คือมันเซตของมันก็คือมันบอกว่า ถ้าเกิดสั่งพวก ของทุกครบครบทุกๆห้าร้อยใช่ไหมแล้วให้ไปกดถูกใจที่ Facebook กับไอ้ Honkai Star Rail แล้วก็ไอ้ Sushiro ไทยแลนด์ใช่ปะ มันก็จะได้แบบ มันก็จะได้สิทธิ์เหมือนในการแลกไอ้พวก light cone ฟรีอะไรเงี้ยแหละซึ่งรายละเอียดก็คือมันก็จะอยู่ตามที่เขาเขียนด้านล่างอยู่แล้วเนาะไปดูที่เพจก็ได้ แล้วก็ส่วนไอ้ข้างล่างที่เป็นอีจานนี้ก็คือ ถ้าจำไม่ผิดก็คือในทางกลับกันก็คือถ้าเกิดซื้อครบห้าร้อยอีกอ่ะมันจะได้สิทธิ์แลกซื้อพวกลายจานของ Star Rail พวกเนี้ยแต่แต่ปัญหาคือสุ่มนะ แต่เขาบอกว่ามันมี secret ว่ะมันมีพวก secret อะที่มันเป็นตรงเนี้ยแต่ก็ต้องลุ้นเองอยู่ดี
อ่าแต่เราต้องลุ้นแล้วมันต้องแล้วมันต้องซื้อแยกกันนะสองร้อยห้าสิบ
อ่าก็คือประมาณว่า
ได้สิทธิ์ซื้อ
เออคือคุณจะได้สิทธิ์ซื้ออ่ะคือประมาณว่าแกต้องซื้อให้ถึงห้าร้อยก่อนนะเพื่อที่ว่าแกจะได้ซื้อจานแยกอีกสองร้อยห้าสิบคือไม่ใช่แกจ่ายไปห้าห้าร้อยแล้วแกจะได้จานไม่ใช่นะต้องซื้อแยก
แล้ว อ่า
เออประมาณนั้นอ่ะให้งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวไปที่หน้าเมนูก่อน อ่ะ ก็คือสั่งตามนี้เลยแล้วกันนะ ซึ่งอันนี้มาสองคนเนาะมาเพื่อนอีกคนนึงก็เดี๋ยวอ่ะ งั้นเดี๋ยวเอาวันนี้แล้วกันนะ
อ๋อแซลมอนใช่
หม่อนอ่ะงั้นก็หม่อนคู่แล้ววะ เอ้ยเดี๋ยวเออมันมันเฮ้ยเดี๋ยวถ้าครูสั่งมันจะบินเดียวกันเปล่าวะ
มันมันโต๊ะเดียวกันมันต้องบินเดียวกันอะพี่
ชิปหาย เงาไงอ่ะ
อืม
งั้นงั้นหรือว่าหรือว่ากูกดไปหนึ่งก่อนไหมมันจะมันจะมีผลไหมอ่ะ เดี๋ยว อ่ะโอเคก็คือไอ้ตรงเนี้ยที่ถ่ายก็คือให้ดูว่าอ่ะมันมีป้ายตรงนี้ที่ติดที่โต๊ะด้วยอะไรเงี้ยอ่ะ โอเคแล้วก็จากเมื่อกี้ที่นั่งงงกันมาก็ได้สอบถามพนักงานแล้วก็คืออ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อน อ่ะผมจะกดอย่างนี้พวกคุณดูก่อนนะอ่ะเดี๋ยวนะ ขอขอ
อ่า
อ่ะ แล้วก็ อันนี้คืออันนี้คือซูชิห่อกุ้งก็คือมีสองจานเนาะ อันนี้เอาอะไรมึงเอาอะไร
อ่าไก่
ไก่ กูเอาไอติมแล้วกัน ไม่ กูแค่เพิ่มโอกาสให้ตัวเองเฉย
อือฮึ
เออ ไม่หรอก อ่ะ ทีนี้
อันนี้ไอ้เครื่องดื่มน้ำ
น้ำ ก็ต้องกดอันนี้
สอง
บะ อ๋อ สามารถสั่งออเดอร์ที่หน้าเคาน์เตอร์สอง
อ๋อก็คือก็คือ
มึงต้องสั่ง
เอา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 ล็อตนี้ให้หมดก่อนเอาล็อตนี้ให้มาส่งก่อนแล้วค่อยสั่งน้ำ
อ๋อ โอเค มันต้องค่อยสั่งจัดไป อ่ะ งั้นกดไปก่อนนะ ถูกแล้วแหละ
ก็คือเดี๋ยวถ้าเขามาส่งเดี๋ยวเราค่อยสั่งน้ำอีกทีหนึ่ง
ได้ อ่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้น้ำก็กดแยกอีกรอบหนึ่ง อ่าฮะ ถูกใช่ไหมวะ ถูกถูกเนี่ย
อ่าใช่ใช่แหละไอ้เหี้ย
เออ กดแล้วนะ
อ่า soft drink ไม่มี refill
ชึบ
อ่า
โอเค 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 อ่ะ ตอนนี้คือเซตบนโต๊ะที่อยู่เนี่ย ก็คือได้ครบหมดละ ที่เป็นของไอ เซตของ Honkai Star Rail เนาะ ได้มาหมดละ ก็คืออย่างตัวจานซูชิเนี่ยที่เป็น อ่า ผมสั่งแซลมอน ใช่ไหม ก็จะได้เป็นสติกเกอร์เป็นตัวเต็มมา ซึ่งตอนแรกอ่ะไม่ใช่ Sparkle หรอก แต่อันนี้ไปเปลี่ยนมา เออ แต่ส่วนไอตัวอะไรนะ ตัวไอติมที่ผมสั่งมาเนี่ย แต่จริงๆคุณสามารถที่จะสั่งไก่กรอบก็ได้นะ ถ้าไม่อยากกินไอติมอ่ะ ได้เหมือนกัน แต่ผมแค่อยากกินไอติม อ่ะ ผมก็ได้อีตัว จี บี ที่เป็นสติกเกอร์ของด็อกเตอร์เรโชมาเยี่ยม แล้วก็ถ้าเกิดสั่ง soft drink ใช่ อ่ะ หันมา อ่ะ soft drink คุณก็จะได้สิทธิ์ในการแบบ ลุ้นแก้วไอ้ปอกแก้วด้วยเอ้ยไม่ใช่ปอกแก้ว มันต้องพูดว่ามันเป็นขวดโหลเลยมากกว่า อ่ะพอดีศึกเลย จัดการ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ทำไมมันเปิดใช้งานเลย
ไม่ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าทำหน้าสิ ยิ้ม ยิ้มให้กูด้วย เปิดไปดิ
พร้อมนะ
เออ มา
ทำใจแล้วนะ
เออ กูกูว่างั้นอะมา
ทำใจนะ
เออ เปิดเปิดมา เฮ้ย บ้า เฮ้ย ได้ Sparkle ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สองอันเลยเหรอ อ๋อแสดงเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ได้ Sparkle ว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ เฮ้ย เป็นไปได้ บ้านะ อะไรกัน ไม่ ตอนแรกไอ้ที่ผมเสียวๆอ่ะ แม่งกูนึกว่ากูจะได้ด็อกเตอร์เรโชแล้ว โอ้โห อ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ เกี่ยวกับเซตเนี่ย คือจริงๆถ้าคุณสั่งเซตทั้งหมดเนี่ย ปัญหาคือมันจะยังไม่สามารถรวมบิลได้จนถึงห้าร้อยหรอก คืออย่างของผมสั่งอ่ะ ไอไอไก่นี่ไม่ใช่ของผมนะ แค่เอามาถ่ายเฉย คืออย่างน้ำซูชิกับไอติมอ่ะ คือบิลอ่ะทั้งหมดอ่ะ มันจะได้แค่ประมาณสี่ร้อยสี่สิบ แต่ถ้าเราจะแลกพวกไลฟ์คนกับหรือสิทธิ์ในการซื้อจานอ่ะ คือคุณจำเป็นต้องหยิบ พวกสายพานอย่างเงี้ย อ่า คุณต้องจำเป็นต้องหยิบพวกสายพานเนี้ย ก็คือคุณก็เลือกเอาแล้วกันว่า หยิบอันไหนที่จะทำให้คุณได้ขั้นต่ำก็คือห้าร้อยคุณก็เลือกเอา ซึ่งอย่างผมผมหยิบมาสองอันเนาะ ก็คือผมหยิบมาสองจานนี้ ซึ่ง อันนี้ก็คือผมหยิบมาก็คืออันนี้ก็จานสี่สิบอันนี้ก็สี่สิบใช่ไหมก็คือมันก็จะรวมเป็นแปดสิบละ ผมก็จะเสียทั้งหมดแค่ประมาณแบบเสียดิบๆนะก็คือประมาณห้าร้อยยี่สิบ อ่าให้งั้นเดี๋ยวตอนที่จ่ายบิลเดี๋ยวจะไปตัดกันอีกทีหนึ่งโอเค ไออะไรนะก็คืออันนี้ไอไปกินมาเรียบร้อยแล้วก็คือ Sushiro เสร็จแล้วเนาะก็คือได้บิลมาก็คือกินสองคนใช่ไหม มันก็จะบิลก็เนี่ยประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ซึ่ง ไอตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นสองคนแล้วทีเนี้ยคือผม ได้สิทธิ์ก็คือ มันจะมีบิลแยกก็คือบิลเนี่ยมันคือบิลที่ซื้อจานตรงนี้ต่างหากนะก็คือจานเนี่ยไออะกล่องนึงเนี่ยมันจะประมาณสองร้อยสิบ
คือ อ่า
แต่อันนี้ก็ซื้อมาสองจานเนาะก็เลยจ่ายไปอีกห้าร้อย แต่ยังว่าน่ะอ่ะแล้วก็ส่วนไอ้ตรงแผ่นนี้คืออะไรไอ้แผ่นนี้ก็คือ เขาจะมีแบบเหมือนพวกให้ไปไลฟ์เพจแล้วก็ติดแฮชแท็กเป็นโปรอีกทีนึงว่า
ไลโคนไลโคอ่า อ่า
ถ้าเกิดคุณไปกินในนั้นอ่ะที่ผมบอกไว้ตอนแรกว่าเออต้องกินให้ครบห้าร้อยอ่ะก็คือมันก็จะลุ้นที่เป็นการ์ด
อ่า
light cone ไอ้ตรงนี้แหละ
อืม
อ่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้น เปิด
เปิด
งั้นเปิดจากอันนี้ก่อน
เปิด เปิดจากอันนี้ก่อนนะ
เปิดจากอันนี้ก่อน
เอ้ย
เอาฝั่งนี้ก่อน
อ่า
ก็คือมันจะมีอยู่สี่ลายเนาะที่เป็น light cone ก็คือสี่ลายของสัปดาห์แรก ก็มีด็อกเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ อ่า สปาร์เคิลเจดแล้วก็อเวนเจอรีนแต่ดูซิว่าเนี่ยจะได้ใคร เอานะ
อ่า
สามสองเหนียวจังวะแป๊บนึง
เหนียวช่างวะ
อือหืออ่างอาบน้ำกูมาแต่ไกลเลยโอ้โหเกเรสัตว์
อื้อหืออ่างอาบน้ำมาเลยเฮีย ไอ้เฮีย
เออเฮ้อ
เหนื่อยเลย
เอา เอาวางไว้ก่อน
อ่า
อ่ะ งั้นเดี๋ยวดูใบต่อไปเลย ก็คือเปิดให้เป็นอย่างเป็นอย่างไป
เหนื่อยเลยกู
ใบที่สองนะครับอ่ะ
หาเทศยากซะด้วย
สามสองดึงเลย อู้หูเขียวปัด้
โอ ยเขียวแป๊ดโอ
อือหือ้เกโอ้
ยสองหนุ่มมวยซะเลย
แม่งเอ้ย
ไม่
สองหนุ่ม
ไม่ไม่
เกเรเลยกู
ต้องบอกว่าที่เราที่เราแชร์กัน
เยี่ยม
ที่เราที่เราเลือกกันเมื่อกี้ผลลัพธ์ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันว่ะ ก็เนี่ยได้มาสองหนุ่มเกเรทั้งคู่เลยกู
อ่าแต่รู้สึกว่ามึงนี่ถูกถูกโฉลกกับเวนเดอรีนนะ
มา อ่ะให้งั้นมาดูเรื่องจานกัน
อ่า
มา จานก็มันจะมีอยู่สี่ลายแล้วก็มันจะมี secret หนึ่งอันแต่ผมไม่รู้นะว่าอีสองจานเนี่ยมันจะได้อะไร
อ่า
ผมไม่รู้ ก็เนี่ยก็เปิดให้พวกคุณสดๆเลยเนี่ย เฮ้ยเอานะกล่องอาจจะแย่หน่อยนะ สามสอง หึ เฮ้ย ลายไม่คุ้น เฮ้ย สปาร์เคิลเหรอแล้วไม่บินหาซูชิด้วยเฮ้ย
อืม
secret ปะวะอันนี้ไม่รู้นะ
เออ
ให้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกจานหนึ่งก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สามสอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมลายต่างกันวะ
เฮ้ย เดี๋ยวทำไม Sparkle มีสองลายวะ เฮ้ย ยังไงนี่ คือผมจำได้เว้ยว่า
ไอ้นี้เป็นลายที่
อีอีลายเนี่ยเป็นลายที่เราเห็นอยู่แล้วแต่อันเนี้ยคืออะไร
เห็นในเพจ ไอ้เหี้ยลาย
เฮ้ยคือ secret ออกเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ใช่เหรอวะ
secret ออก
น่าจะใช่วะ
ใช่ปะวะ ใช่แหละ
เออ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ลายปกติ
คือจานอะแม่งดีนะ
อ่า
คือจานอะดี แต่ไอ้ light cone เนี่ย อื้อหือกูเกเรมาแต่ไกลเลยเนี่ย
แบบไลท์โคนี่ไอ้ไลท์โคนี่คือแบบ
เกเรมาก
อือหือ
อือหือ มา ต้องก็ต้องพูดว่า ก็คุ้มอยู่นะ
อ่า
คุ้มอยู่แหละ อย่างนั้นก็ได้จานเอาไปประดับบ้านอะไรอย่างนี้ เออ
อ่า
โอเค อ่ะให้งั้นเดี๋ยวบอกก่อนละกัน ก่อนที่จะไปก็คือ ไอ้ Sushiro ที่มันโคตาเร็วเนี่ย มันจะมี มันเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยมั้ง วันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้าสิงหาใช่ไหม
อ่า ยี่สิบห้า
ไอ้ครึ่งแรกมันจะมีจนถึงอะไรเจ็ดกันยาป่ะถ้าจำไม่ผิด
เจ็ดกันยาและครึ่งหลังจะมาแปดกันยา
อ่า ครึ่ง แปดกันยาต่อเลย
อ่า
แปดกันยาจนถึงวันที่เท่าไหร่วะ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละ
อ่าเช็คแป๊บ
เออ
อ๋อยี่สิบเอ็ด
อ่ายี่สิบเอ็ดโอเค นั่นแหละ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้น insert รูปให้อีกที
อ่า
โอเค
โอเค
อ่ะให้งั้นก็ไม่น่ามีอะไรละ
อ่า
อ่ะให้งั้นก็ปิดคลิปตรงนี้เลย
เออ
แม่ง secret มาได้ไงวะ ไปละ